ก่อนรับชมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เราแฮมมี่ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องค่าประจำหลักกันนะ เพื่อนๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่คือเส้นจำนวนนับ เริ่มต้นจาก 0 ถึง 9 เพื่อนๆช่วยกันนับนะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วกลับมาที่ 0 ช่องหน้าต่างข้างหลังคือหลัก หน้าต่างทางขวามือบานแรก คือหลักหน่วย หน้าต่างบานถัดมาคือหลักสิบ หน้าต่างบานถัดมาคือหลักร้อย และหน้าต่างบานถัดมาคือหลักพัน แต่ละหลักจะเริ่มต้นที่ 0 เพื่อนๆคิดว่าหน้าต่างหรือหลักไหนจะขยับก่อนกันเอ่ย ถูกต้อง เริ่มต้นที่หลักหน่วยก่อนนั่นเอง เพื่อนๆช่วยกันนับเลข 0 ถึง 10 เลยนะ เริ่มเลย 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพื่อนๆเห็นไหมว่าเมื่อตัวเลขขยับจนครบจาก 0 ถึง 9 แล้ว หน้าต่างบานถัดมาก็คือหลัก 10 จะขยับขึ้น 1 ครั้งจาก 0 เป็น 1 คราวนี้เรามาช่วยกันนับอีกครั้งจาก 10 ถึง 20 เลยนะ เริ่มเลย 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เพื่อนๆเห็นไหมว่าหลัก 10 ขยับจาก 1 เป็น 2 อ่านว่า 20 คราวนี้เพื่อนๆช่วยกันนับจาก 20 ถึง 100 เลยนะ เริ่มเลย 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 ตัวเลขในแต่ละหลักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง 999 แล้วก็เป็น 1,000 คราวนี้เรามารู้จักกับค่าประจำหลัก เพื่อนๆดูแล้วว่าหน้าต่างเราเรียกว่าหลัก หน้าต่างแต่ละบานเมื่อเป็นเลขศูนย์จะไม่มีค่า ตัวเลขแรกที่ขยับทำให้หน้าต่างแต่ละบานมีค่าคือเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องคือเลขหนึ่งในแต่ละหลักนั่นเอง หลักหน่วยมีค่าประจำหลักคือ 1 หลักสิบมีค่าประจำหลักคือ 10 หลักร้อยมีค่าประจำหลักคือ 100 หลักพันมีค่าประจำหลักคือ 1,000 เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ วันนี้สนุกไหมเอ่ย แฮมมี่ลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แฮมมี่ด้วยนะครับ